โอเค โอเค ไม่เป็นไร <laughs> YouTube ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็ พบกับรายการเล่าธรรม วันอาทิตย์นะวันอาทิตย์ ก็ ใครได้ยินบ้างก็ ลองส่งเสียงมานะครับ เพราะว่า ก็ไม่แน่ใจ <laughs> วันนี้ลองไลฟ์ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ ลองไลฟ์ดูทั้งสองส่วนนะครับ โอเค วันนี้ก็จะ มาพูดในหัวข้อของ ปัญหาทุกปัญหามาจากความเห็นแก่ตัว นะครับ ก็ จริงไม่จริงเนี่ยลองเพื่อนๆลองฟังแล้วก็ พินิจพิจารณาไตร่ตรองดูนะฮะ หลายคนอาจจะไม่เชื่อหรอกว่ามันจะใช่เหรอ แต่วันนี้อยากจะชวนคุยชวนคิดนะ ชวนตรึกตรองดูว่ามันจริงไม่จริงอย่างไรนะครับ ปัญหาทุกปัญหามาจากความเห็นแก่ตัว นี่แหละ เป็นสิ่งที่ คิดว่า สำหรับ บางคนอาจจะ ไม่เชื่อก็ได้นะครับ บางคน นะ โอเค ในไลฟ์อาจจะ แต่ว่าใน YouTube นะยังได้ปกติเนาะ แต่ Facebook ไม่แน่ใจ นะ สิ่งที่อยากชวนคิดก็คือว่าอันนี้เป็นคำของครูบาอาจารย์ นะครับ ท่านอาจารย์พุทธทาสเนี่ย ท่านก็กล่าวเช่นนี้ไว้ อยู่หลาย หลายครั้งนะครับ แต่ว่าเราก็นำมา คุยกันเล่นๆเหมือนการเล่าข่าวทั่วไปนะครับ มาคุยข่าวกันทั่วไปว่า มันจริงไม่จริงนะครับ เพราะว่าอะไร ปัญหาทุกปัญหาถ้าเราไล่เรียงปัญหาของมนุษย์เราเนี่ย ถ้าเรามองปัญหาทั้งหมดนะครับ ว่ามันมาจากไหนบ้าง ปัญหาเรามองปัญหาภายนอกที่เกิดจากภายนอกนะ ให้เราดูว่า ปัญหาปากท้องใช่ไหม ที่ทุกคนเห็นว่าเป็นปัญหาที่ มันไม่ได้มาจากความเห็นแก่ตัวเราไม่มีกินน่ะ <coughs> โทษทีครับ แต่อยากจะอธิบาย อีกสักเล็กน้อยว่า มันอาจจะมาจากความเห็นแก่ตัวนะ ในระดับภายใน เพราะอะไรครับ ถ้าเรามองปัญหา เรื่องของปากท้องก่อน ครูบาอาจารย์บอกว่าปัญหาทุกปัญหาเนี่ย มาจากความเห็นแก่ตัวแน่นอน นะครับ มาจากความเห็นแก่ตัวทั้งหมดเลยมาจากทุกปัญหามาจากความเห็นแก่ตัว นี้เรา จะเชื่อไม่เชื่อยังไงเนี่ย เรามาพิจารณาทีละปัญหากันนะครับว่าเอาเราเริ่มจากปัญหาปากท้อง ไม่มีจะกิน ถ้าเรามองผิวเผินเนี่ยเราก็คิดว่ามันเป็นปัญหา ที่เกิดจาก ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวใช่ไหมฮะเกิดจาก คนรวยเอาเปรียบเกิดจากถูก คดโกงเกิดจากการ อะไรต่อมีอะไรก็แล้วแต่แต่ว่ามองลงไปอีกสักนิดหนึ่ง มันอาจจะมาจากการที่เรา ไม่พอเพียง เห็นไหม ไม่ประมาณตัวเรา ด้วย นะครับก็เลยทำให้เงินไม่พอใช้ มันอาจจะมาจากอะไรอีก มาจากปัจจัยที่เราเนี่ยอยาก สิ่งที่เกินจำเป็น เราบอกไอ้ที่ใช้เนี่ยมันก็จำเป็นทั้งหมดแหละ นะ ที่เรามามองว่าที่จริงอ่ะกายกับใจเนี่ยเขาต้องการอะไรกันแน่ ถ้ามามองที่กายจริงๆเนี่ยเขาต้องการที่อยู่อาศัย ต้องการเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคต้องการอาหารที่พอกิน บางคนก็แย้งออกมาว่าอาหารนี่ก็ยังไม่มีจะกิน อาหารก็ไม่มีจะกินเนี่ยมันมาจากความเห็นแก่ตัวได้ยังไง ก็ต้องมองลงไปสิว่าทำไมล่ะ เรา เรามีชีวิตอยู่เนี่ย เราไม่สามารถที่จะ ทำมาหากินถึงขั้นหาอาหารมาเลี้ยงชีพ ได้พอไหม ทีนี้ผมมองงี้ว่า สมมุติว่ามันไม่มีจริงๆเลยมันไม่มีจริงๆเลยก็ได้นะ มันอาจจะเกิดวิกฤต อะไรสักอย่างจนไม่มีจะกินอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเรามองกายเราอย่างเดียวเนี่ย เราจะแก้ปัญหาทางกายไม่มีจะกินยังไง ถ้าเราเชื่อว่าเราเนี่ย จะดำรงกายให้อยู่ได้เนี่ย เพื่อประโยชน์สุข ของในอนาคตต่อไปเนี่ยนะ อาจจะมองอย่างนี้ก็ได้ว่า มันไม่ใช่ปัญหาละ เราสามารถที่จะไป ขอข้าว ที่วัดกินก็ได้ เนี่ยก็ไม่เป็นปัญหานะ แต่ว่าก่อนที่เราไม่มีข้าวกินเนี่ยมันเกิดจากความเห็นแก่ตัวในหลายส่วน มาก่อน ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ไม่ประมาณการในการบริโภค อะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่เชื่อว่าเนี่ยความเห็นแก่ตัวในพื้นฐานเนี่ยมันลึกๆมันเป็นอย่างนั้น ฮะปัญหาปากท้องถ้าเรามองแบบลึกไปลงไปเนี่ย มันก็มาจากความเห็นแก่ตัวในเบื้องต้นของเรานั่นแหละ เห็นไหม แต่ทีนี้ ถ้าเรามองปัญหาอีก ขยับขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งว่า เรามีปัญหาเรื่องอะไรอีก เรามีปัญหา ความขัดแย้ง กับคนที่เราไม่ชอบหน้าหรือกับใครก็ตามเนี่ย มันมาจากไหนก็มาจากตัวตนที่เรายึดมั่นในความคิดของเรายึดมั่น ในความถูกต้องของเราเนี่ยเราถูกต้องนะเขาไม่ถูกสมมุติว่าเราถูกแล้วกัน เขาไม่ถูกด้วยอ่ะเขาผิดเราถูกด้วยอ่ะตามกฎหมายเนี่ย เสร็จแล้วเราก็ บอกว่าเป็นปัญหา ทีนี้มันจะไม่เป็นปัญหาก็ต่อเมื่อเราเนี่ยมองให้เห็นนะอย่างลึกว่า อ๋อที่เป็นปัญหาเพราะเราเนี่ยใจเราเอาไปเป็นปัญหา ที่จริงถูกต้องไม่ถูกต้องเป็นเรื่องกฎหมายเขาก็จัดการตามเรื่องกฎหมาย ตามแบบกฎหมายที่มันจะจัดการได้แต่ในกฎหมายก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นไปตามนั้น 100% นะ บางทีมันก็ไม่ 100% ตามนั้นนะ ไม่เสมอไปเพราะเป็นกฎที่มนุษย์ตั้งขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยอันนี้คือเราต้องรู้ลึกลงไปอีกว่าเราไปยึดในความถูกต้องของมนุษย์ที่ตั้งขึ้นมา ก็เกิดความถูกความผิดขึ้นมาอีกเห็นไหม นี่ พอเรามองปัญหาภายนอกทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจปัญหาเรื่องลูกเรื่องครอบครัวเรื่องปัญหาสารพัดปัญหาเนี่ยมันมารากเหง้าของมันมาจากความเห็นแก่ตัวทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลย นะครับทั้งหมด ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับโดยเฉพาะปัญหาภายในอีกล่ะ ลาภยศสรรเสริญเป็นเรื่องภายนอกใช่ไหม เรื่องเศรษฐกิจเรื่องสารพัดอย่างเป็นเรื่องภายนอกเราเอามาเป็นปัญหาของเราหมดเลย แต่ถ้าเราจะมองไม่ให้เป็นปัญหาเรานะ นี่เราต้องมองลึกลงไปถึง ปัญหาภายในเราเพราะเราไปยึดมั่นในขันธ์ห้า ว่าเป็นเราเป็นของเรา อันนี้แหละตัวปัญหาตัวฉกาจเลยแล้วมันก็พ่วงให้เราเกิดปัญหาอีกเป็นร้อยเป็นพันปัญหาเลยเกิดจากการยึดมั่นในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือสรุปว่ายึดมั่นในกายใจว่านี่เป็นของเราเป็นเราเป็นของเราขึ้นมานี่ตัวปัญหาตัวฉกาจมันอยู่ตรงนี้ แล้วมันก็คลอดลูกออกมาเป็นปัญหาลูกกูเมียกูสารพัดกูของกูอันนี้ของกูของกูของกูเลยเต็มไปหมดเต็มบ้านเต็มเมืองทั้งภายในภายนอกหมดเลยมันคลอดจากตรงนี้ ออกไป ทั้งหมดน่ะ เนี่ยปัญหาทุกปัญหามันจึงมาจากความเห็นแก่ตัวคือเห็นว่า กายนี้ของเราใจนี้ของเราแล้วก็แตกออกมานี่เป็นของกูอันนั้นก็ของกูอันนี้ก็ของกูไล่ไปเรื่อยๆ ก็ลองคิดว่ามิใช่เราสิ มันจะปัญหามันจะเบาไปเลยนะ กายเนี่ยเป็นของธรรมชาติ เรายืมเข้ามา ยืมมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อโลกใบนี้ เราจะดำรงชีวิตวันนี้เพื่อให้กายใจนี่มันรอดทางกายรอดทางจิตหมายถึงว่าได้โอกาสในการบำเพ็ญเพื่อประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติต่อผู้อื่น ถ้าเราคิดอย่างนี้ดูสิเราจะใช้ชีวิตต่อแต่นี้ให้กายกับใจที่เรายืมมาเนี่ยเป็นพาหนะไปสู่พระนิพพานเนี่ยเป็นพาหนะไปสู่ความสงบเย็นเนี่ย มันจะเบาสักแค่ไหนปัญหาเล็กปัญหาน้อยมันจะหลุดออกไป เต็มหมดเลยเห็นไหม นี่คือสิ่งที่อยากมาชวนคุยกันในฐานะวันอาทิตย์ นะบางคนบอกปัญหามันเยอะเหลือเกินเนี่ยลองคิดอย่างนี้ดูว่า นี่รากเหง้ามันเป็นอย่างนั้น นะครับแล้วถ้าแก้รากเหง้าตรงนั้นได้ เปลี่ยนความคิดก่อน ว่า กายใจนี้ไม่ใช่ของเราลองกล้าพูดอย่างนี้สิ ในสังโยชน์10เห็นไหมครับให้ละอะไรละสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา ละศีลปตปรามาสศีลปตปรามาสและวิจิกิจฉานะเห็นไหมคือละความเห็นว่าเป็นตัวเป็นตนก่อนเห็นไหมข้อแรกเลย เนี่ยเราต้องมีความคิดตรงนี้ก่อนนะ ซึ่งจะไปสู่ความดับทุกข์โดยสิ้นเชิงที่เรียกว่าพระนิพพานเนี่ย เราแค่เป็นพาหนะไปสู่พระนิพพานเราต้องเอามาทำประโยชน์ตนประโยชน์เพื่อผู้อื่นอย่างถึงที่สุดเสียก่อน เห็นไหม เนี่ยถ้าเราเป็นอย่างนี้ได้เราก็เรียกว่า เรา จะปลดปัญหา ออกได้ อย่างง่ายดายในทุกๆปัญหาแต่อย่างน้อยระบบความคิดเราคิดอย่างนี้ก่อน เสร็จแล้วเราค่อยๆให้ใจเนี่ยค่อยๆค่อยๆคิดใจเขาจะเริ่มฉลาดขึ้น แต่ในหลักการพื้นฐานหลักการสร้างสัมมาทิฏฐิเบื้องต้นเนี่ยให้เป็นอย่างนี้เสียก่อนนะ ท่านถึงจะสามารถที่จะแก้ปัญหาตรงนั้นได้นะครับ อันนี้ก็ลองดูนะครับว่า มัน โอ้ <laughs> น่าจะมีปัญหาสักหน่อยนะ ไลฟ์ในเพจเนี่ยอาจจะดูแต่ใน YouTube เนี่ยก็น่าจะไม่เกิดปัญหานะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากให้เพื่อนๆลอง ตรึกตรองเบื้องต้น นะครับว่าปัญหาทุกปัญหามันมาจากความเห็นแก่ตัวจริงหรือไม่จริง แล้วก็ทดลองใช้อย่างที่ว่าดูว่า ลองพิจารณาว่าเราไม่ใช่เรา เป็นของธรรมชาติเนี่ยไม่ใช่เราสักอย่างเลย <laughs> เนี่ย เราจะใช้ กายกับใจของเราเนี่ยให้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์อย่างไร ให้สูงสุดยังไงนี่แค่นี้เองนะครับ ชวนคิดชวนคุยกันแค่ แป๊บหนึ่งนะลองไปตรึกตรองดูนะครับแล้วก็ลองปฏิบัติดู นะครับ ผมคิดว่าก็เป็นเรื่องที่ ไม่น่าจะเหลือวิสัยของท่านนะครับ ผมจะสต็อปยังไงเนาะ เดี๋ยวนะ หยุด <laughs>